สวัสดีครับวันนี้ช่อง bangpoo_Vintage จะมารีวิว จุดสังเกตบล็อกทองคำในเหรียญรุ่นเจริญพรกลางนะครับ ในพิมพ์ครึ่งองค์นะครับผม มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับพี่วันนี้ครับผม ผมจะมาแชร์ความรู้ในจุดสังเกตของ เหรียญเจริญพรกลาง ในพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ว่าบล็อกทองคำเป็นอย่างไรนะครับพี่นะ จุดสังเกตนะพี่นะจุดสังเกตที่หนึ่ง ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับพี่นะ ที่โฟกัสไปที่สระโอนะครับพี่นะ ตรงนี้ หางสระโอจะผิวสวยนะครับพี่นะ จุดที่สอง มันอากาศใต้ยอหญิงนะครับ เขาจะชิดไปที่ ตัวยอหญิงนะครับพี่นะเห็นไหมครับดูใกล้ นี่ก็คือบล็อกทองคำนะครับ จุดที่สามเป็นไม้หันอากาศ บนคำว่าพัดนะครับจะออกอ้วนๆป้อมๆนะครับจะไม่ยาวนะครับพี่ แต่หลักๆให้เราไปโฟกัสที่สระโอนะครับพี่ ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเลยสระโอจะผิวสวยนะครับ นะครับ นี่เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะพี่แชร์แชร์แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะ ผมไม่ได้มา มาสอนพี่ๆนะผมมาแชร์ความรู้ให้พี่ๆดูแล้วก็ถ้า ถูกผิดอย่างไรก็ลอง ทักเข้ามาได้นะพี่นะเห็นไหมครับ สระโอผิวครับพี่ โฟกัสไปที่สระโอเป็นหลักนะครับพี่นะ จุดที่สองก็เป็นยอหญิงเอ้ย มาตรกาศใต้ยอหญิงจะชิดไปที่ ตัวยอหญิงนะครับแล้วก็จุดที่สาม ตัวคำว่าพัดมันอากาศบนคำว่าพัดเนี่ยจะออกอ้วนๆป้อมๆครับผม ดูเหรียญต่อไปนะครับพี่ตัวนี้เป็นมันปูหน้ากากทองเหลืองบล็อกทองคำนะครับพี่นะ ทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองบล็อกทองคำ ตัวนี้ก็เช่นกันครับผม ทองแดงมันปู หน้ากากทองเหลืองบล็อกทองคำ โฟกัสไปที่สระโอเลยพี่ เห็นไหมครับ โฟกัสไปที่สระโอนะ บล็อกทองคำ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับระหว่างบล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดา อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผม ทองแดงผิวไฟบล็อกธรรมดา สังเกตที่สระโอนะครับพี่นะ นี่ครับ สระโอหางสระโอจะไม่พิ้วนะพี่จะตอกตรงๆนะ นี่ครับ นี่ครับชัดๆเลยครับ สำหรับไม้หันอากาศใต้ยอหญิง ก็จะมีแก็บช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับพี่ แต่เราก็ต้องใช้กล้องไว้ส่องครับอาจจะดูยากหน่อยตรงนี้ สำหรับ จุดที่สามไม้หันอากาศบนคำว่าพัด ตัวนี้จะออก ฟอนต์จะออกยาวๆนะครับฟอนต์หนังสือตัวหนังสือจะออก หางจะยาวๆหน่อยนะ จะไม่เหมือนบล็อกทองคำบล็อกทองคำจะออกอ้วนๆป้อมๆนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นบล็อกธรรมดาพี่นะ เดี๋ยวเราดูเทียบกันนะครับพี่ จะได้เห็นชัดๆไหมครับ สังเกตที่สระโอนะพี่นะ จะมีความแตกต่างกันเห็นไหมครับถ้าบล็อกทองคำสระโอจะ หางผิวเอาที่เรา มองเห็นด้วยได้ตาเปล่าเลยก่อนเลยครับ เห็นไหมครับเหรียญ เหรียญนี้ ทองแดงไอ้ทองมันปูหน้ากากทองเหลืองนี่ก็คือบล็อกทองคำสำหรับเหรียญนี้เป็นทองแดงผิวไฟเป็นบล็อกธรรมดาครับพี่นะ ให้ดูเปรียบเทียบกัน ว่า จะมีความแตกต่างกันยังไง พี่ๆที่ดูอยู่ก็ ลองเปรียบเทียบเลยนะพี่นะ เห็นไหมครับ โฟกัสที่สระโอเป็นหลักที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าพี่นะ บล็อกทองคำหางสระโอจะผิวสวยนะครับพี่เห็นไหมครับ สำหรับจุดที่สอง ไม้หันอากาศจ้ายอหญิง ถ้าเป็นบล็อกทองคำหางมหันอากาศเนี่ยจะชิดไปที่ตัวยอหญิงเลยครับ แต่ตัวนี้ เห็นไหมครับเดี๋ยวตรงนิ้วผมเนี่ย เราต้องส่องกล้องดูพี่มันจะมีแก็บช่องว่างอยู่ นิดหน่อยครับผม แล้วก็มหันอากาศจุดที่สามแล้วก็เป็นมหันอากาศบนคำว่าพัด ถ้าเป็นบล็อกทองคำจะออก อ้วนๆป้อมๆครับผมถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเขาก็จะออก เรียวๆหางหางยาวหน่อยพี่หางจะยาวหน่อยเป็นบล็อกธรรมดา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้พี่ๆไปโฟกัสที่สระโอ เป็นหลักนะครับ เราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าเลยว่า บล็อกทองคำหางสระโอ จะผิวสวยงามนะครับเป็นฟอนต์ตัวหนังสือที่ สระโอจะ เล่นหางครับหางจะผิวขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาหางจะตรงนะครับพี่นะ ดูเหรียญต่อไปครับผมก็เหมือนกันครับผม เห็นไหมครับหางสระโอ ผิวสวยจะมีความแตกต่างกันอยู่พี่บล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดา เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเนื้อ ทองเหลืองหน้ากากอัลปาก้าบล็อกทองคำ ผมจะมาเทียบกับทองแดงผิวไฟบล็อกธรรมดานะครับพี่ เห็นไหมครับสระโอนะโฟกัสที่สระโอเป็นหลักก่อนแล้วเราค่อยไปไล่เป็นจุดๆไปเห็นไหมครับ มันอากาศใต้ยอหญิงถ้าเป็นบล็อกทองคำมันจะชิดไปที่ตัวยอหญิงนะครับ แล้วก็พันอากาศบนคำว่าพัดถ้าเป็นบล็อกทองคำจะออกอ้วนๆป้อมๆ แต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาจะออกเป็นหางจะยาวหน่อยพี่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้โฟกัสไปที่สระโอเป็นหลักนะพี่นะ โฟกัสไปที่สระโอเป็นหลักหางสระโอ ต้องผิวสวยพี่นั่นก็คือบล็อกทองคำครับผม ดูเหรียญต่อไปครับผมเป็น ถ้างานลงยาก็จะสังเกต ยากนิดหน่อยเพราะว่ามันจะมีสีลงยามาเข้ามา ปิดบังการมองเห็นเรานะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือบล็อกทองคำนะครับพี่เป็นงานอัลปาก้าลงยาจีบอลบล็อกทองคำเห็นไหมครับดูสระโอครับผม สระโอผิวนะครับถ้าเทียบกับตัวนี้ เทียบกับเหรียญนี้ เห็นไหมครับจะมีความแตกต่างกัน เราโฟกัสที่สระโอก่อนเลยพี่ เวลาเราไป ไปสังไปสังเกต ถ้าเป็นสระโอหางผิวแล้วก็ไล่ เป็นจุดอื่นก็เป็น นางอากาศใต้ยอหญิง ถ้าเป็นบล็อกทองคำต้องชิดไปที่ตัวยอหญิง แล้วก็พันอากาศบนคำว่าพัด จะออกอ้วนๆป้อมๆครับผมสำหรับบล็อกทองคำถ้าบล็อกธรรมดาก็จะหางจะยาวหน่อย นะครับมีความแตกต่างกันอยู่นะครับบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำจุดสังเกตก็ตามที่ให้ดูแล้วนะครับก็ให้เราโฟกัสไปที่สระโอก่อนนะครับพี่นะ สระโอหางจะพิ้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่า บล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำจะมีความแตกต่างกันแต่ถ้าหากเราศรัทธาในองค์หลวงปู่ ก็ ก็ยังเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์หลวงปู่เนี่ยก็สามารถบูชาได้นะพี่นะไม่ว่าจะเป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกธรรมดา เหรียญเจริญพรกลาง รุ่นนี้สร้าง ปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวา สองห้าหกสี่นะครับ พุทธาภิเษกพิธีใหญ่นะครับพี่นะพิธีพิธีใหญ่ครับ คือไม่ว่าจะเป็นเหรียญ บล็อกธรรมดาหรือบล็อก ทองคำก็ปลุกเสกในวันที่ยี่สิบหกครับ ดังนั้นด้วยพุทธคุณของบารมีหลวงปู่เนี่ยก็เท่าเทียมกันนะพี่นะแต่จะมีความนิยมแตกต่างแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของคนบางคนก็ชอบบล็อกทองคำบางคนก็ เราบางคนก็ไม่สนใจเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกธรรมดาแต่ ด้วยแรงศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็ยังมีอยู่ดังนั้นผม จะไม่ แนะนำนะว่าให้พี่ เก็บเนื้อนั้นเนื้อ เนื้อนั้นเนื้อนี้นะครับเอาที่พี่สบายใจนะพี่นะ เราบูชาในสิ่งที่เราชอบและ เชื่อมั่นและศรัทธา ก็เป็นพอนะพี่นะ สุดท้ายนี้ ผมก็ หวังว่าการที่แชร์ความรู้ไป เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าพี่ๆก็อาจจะ ได้จุดสังเกตในการดู บล็อกทองคำในเหรียญเจริญพรกลางในพิมพ์ ครึ่งองค์นะครับพี่นะ สุดท้ายนี้ ขอให้บารมีหลวงปู่คุ้มครองปกปักรักษาให้พี่ๆที่ดูคลิปผม จงมีแต่ความสุข ร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับรวยๆเฮงๆตลอดไปนะครับพี่นะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง bangpoo_Vintage ไว้ด้วยนะครับพี่นะเดี๋ยวผมจะหาของมาให้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ